ไขข้อข้องใจ Zedition ทรงเดิมหรือเปล่า มีโหลดเพิ่มหรือเปล่านะครับ วันนี้โฟกจะมาตอบคำถามนี้นะครับ ก็คือ Zedition เนี่ยที่โฟกจัดโปรอยู่นะครับ มีโปรเป็นแถมชุดแต่งทรงยีราฟแคระนะครับ แถมเบาะหนังแถมล้อแม็กให้เนี่ย ตรงนี้โฟกมีบริการโหลดหลังฟรีให้ด้วยนะครับ ก็คือชุดแต่งทรงยีราฟแคระนั่นเอง ก็คือจะโหลดไปในชุดแต่งนี้เลยนะครับ บริการโหลดของโฟกเนี่ยก็คือจะมีโหลดตั้งแต่ 1.5 นิ้วถึง 2 นิ้วเลย หรือจะไม่เลือกโหลดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างในคอมเมนต์นี้ที่พี่เขาถามเกี่ยวกับโพสต์นี้นะครับรถคันนี้โหลดหลังไป 1.5 นิ้วนะครับ สังเกตได้จากว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับ จะไม่เชิดไม่ย้อยจนเกินไป แต่ถ้าสมมติโหลดหลัง 2 นิ้วล่ะโหลดลงมาอีกนิดนึง จะเป็นยังไงหลังก็จะย้อยหน่อยครับผมแต่ถามว่าสวยไหมสวย ลูกค้าขับออกไปเนี่ยบอกโอ้พี่ชอบมากเลยเราโหลดมาแบบนี้กำลังพอดีครับผมส่วนเรื่องของล้อแม็กกับยางเนี่ยตัวล้อแม็กที่แถมไปนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 ยางเนี่ยลูกค้าเลือกสเปคได้เลย จะเป็น 255/50 หรือว่า 255/55 ก็จะเต็มซุ้มหน่อยก็จะหล่อสวยเลยละครับ จบเลย ถ้าพี่ๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการแต่งรถ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถที่โฟกปล่อยออกไปหรือว่าแต่งออกไปนะครับทักมาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าอ่ะอันนี้น้องแต่งไปยังไงบ้าง อันนี้มันเป็นสเปคยังไง อันนี้เรื่องราวเป็นยังไงโฟกมีคำตอบให้ทุกคำถามครับผมขอบคุณมากครับ